เทพจำปาทอง ของวัดโพพฤกษาราม
เรือไหมมายมผมออก ออกมาแล้ว
แล้วจริงๆซะด้วยเที่ยวนี้คงไม่มีแหงไม่มีหาวแล้วกับไปเหลือทองดูที่ว่าเที่ยวนี้อาจารย์แจ็คหรือว่าอาจารย์แจ็คหมอผีเที่ยวนี้จะทำได้ไอ้ไม่ต่อแต่อาจารย์สองใบตอนนี้หวนบอกว่าเอาไปลูกเอาไปลูกเที่ยวนี้ทำไงเป็นไงเป็นกันเพราะเรือมีแค่สามลำไม่ได้ที่หนึ่งที่สองมันก็ต้องที่สามเอาแล้วแม่คำแก้วแม่คำแก้วอุริยะจังมาทางเทศบาลคำน้ำแก้วอุบลราชธานีเที่ยวนี้จะทำให้พี่น้องชาวเอาอุบลหรือว่าพี่น้องชาวคำน้ำแก้วน้ำตาตกหรือไม่แม่คำแก้วสุริยะจะทำได้หรือไม่ได้
โอ้โหเรือไม่สั่นเรือไม่สั่นแม่คำแก้วสุริยาเรือ
ขอบคุณครับ
ชาเลนชาเลน
ขอบคุณครับ สุดยอด ครับเดี๋ยวเราผลการตัดสินสักครู่นะครับยกทงเลย นะครับเดี๋ยว challenge อยู่นะครับรอผลการ
การดู วี เอ อาร์ แล้ว
ว่า
challenge แล้วตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำ
น้ำ
น้ำเงิน แม่คำแก้วสุริยา เรือดีจากวัดบ้านโพมูลเทศบาลตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับต่อไป